Wow.
สวัสดีค่ะ ช่อง FERNTOPLAY นะคะ วันนี้อยู่กับเฟิร์นในเกม Black Desert Online วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาสอนทำเคส อุปกรณ์สกัดอัญมณีกันนะคะ เป็นยังไงก็ไปดูกันเลย การที่จะรับเคสนี้ได้นะคะ เราก็ต้องมีตัวละครเวลห้าสิบขึ้นไปนะ นี่เลยมารับเคสที่จาก ช่างตีเหล็กแท็กโทนนี่นะ นี่ที่อยู่ไฮเดลตรงนี้เลย มาช่วงเช้านะ ช่วง ค่ำอย่ามาเด้อช่างไม่อยู่ มารับเคส นี่นี่นะคะ แล้วก็ นี่เคสนี้รับเลย แล้วก็ ให้ ผลิตสะเก็ดเวทมนต์สิบอัน แล้วก็ส่งมอบ อ่า อันนี้ร้อยโอเค ไป เราไปเริ่มผลิตกันเลยดีกว่า
Give it now. Give it to me. You can entrust your goods without worry since it's an official trade zone approved by the head of the Merchant Guild.
สิบ ทำตามเฟิร์นนะคะ
If you have a lot of stuff, leave it with me. <laughs> Within your allowed space, of course.
อันนี้เฟิร์นมีอยู่แล้ว แล้วก็นั่นแหละ เอาออกมาเลย ส่วนสะเก็ดเวทมนต์ เราจะใช้ ไอ้ นี่ อายอัญมณีเวทมนต์ดำปิดผนึกหลอมนะคะ กดตัว L แล้วก็กดหลอมได้เลย ส่วนอันเนี้ยผลึกเหล็กบริสุทธิ์สามารถหาซื้อได้ในตลาดนะ ถ้าไม่มี อ่ะมันมีนี่ไง ซื้อมาหนึ่งร้อยอัน นั่นแหละ แต่ถ้าในตลาดไม่มี เฟิร์นได้ขุดเอาไว้ ไอ้นี่ เนี่ย แร่เหล็ก เราให้คนงานมา มาขุดที่นี่แหละ ทิ้งไว้ แล้วก็หลอม แป๊บนึงรอไอ้หลอมไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวจะหลอมตั้งแต่ต้นให้ดูนะคะ ไอ้ผลึกเนี่ย เผื่อในตลาดไม่มีนะ อ่ะครบ ครบแล้ว แล้วเราก็มาต่อด้วยการผลิตไอ้นั่น สมมติถ้ามันไม่มีนะ ผลึก ไอ้เนี่ย เหล็กบริสุทธิ์อะเราก็แค่ไปขุดแร่มาแล้วก็หลอม เนี่ย ไอ้แร่เหล็กนะคะ หาของหลอมก่อนแป๊บนึง หลอมให้เป็นไอ้ผลึกนั่นน่ะ
You can entrust your goods without worry since it's an official trade zone approved by the head of the Merchant Guild.
นี่ต้องมีไอ้นี่ด้วย อะไรนะ วัตถุละลายโลหะ ขั้นตอนก็จะยุ่งยากนิดนึง เราจะใส่ไอ้หินนี่ด้วยนะคะ เพื่อให้ให้เราหลอมไอ้ของได้เยอะ กดตัว L ขึ้นมาแล้วก็กดหลอม รอมันหลอมไป พอหลอมได้ไอ้ชิ้นส่วนเหล็กละลายแล้วแล้วนะคะ เราก็หลอมให้เป็นแท่งเหล็กอีก นั่นแหละปล่อยให้รอมันหลอมไป ถ้ามันไม่มีในตลาดซื้อขายอ่ะนะ พอเราหลอมชิ้นส่วนเหล็กเสร็จนะคะ มันก็จะเป็นออกมาเป็นแท่งเหล็กแบบนี้ นี่ เราก็จะหลอมแท่งเหล็กกับวัตถุละลายโลหะต่อนะคะ เพื่อให้มันเป็นไอ้นี่ผลึกเหล็กบริสุทธิ์นะ ไปหลอมกันเลย รอมันหลอมไปนะคะ พอเราหลอมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปส่งได้เลย ไป ไปส่งกันเลย ส่งที่ช่างเจแท็กโทนเหมือนเดิม เนี่ย เสร็จเคสแล้ว โอ้ แต่เรา เราก็ได้อุปกรณ์สกัดอัญ อัญมณีมาแล้วนะคะ นี่ไง นี่แหละ พอได้มาแล้วใช่ปะ เราก็ลอง เออ ลอง ว่าอุปกรณ์นี้ใช้ยังไงนะ ไป ไปลองกันเลย นี่เราจะสกัดเม็ดนี้ออกมานะ นั่นแหละ สกัดออกมาแล้ว เห็นปะ ถ้าเรามีไออุ- อุปกรณ์เนี้ย เม็ดนี้ ไออัญมณีก็จะไม่หายนะคะ นี่คือประโยชน์ของมันนะ เพราะมันไม่ มันไม่มีขายอ่ะ เราต้องทำเอง นั่นแหละ ถ้าร้านค้าใหม่ มีขายอยู่ หนึ่งพันไมล์ แต่ซื้อได้แค่ครั้งเดียวไง นอกนั้นเราต้องทำเองหมด เนี่ย ไออุป ไออุปกรณ์เนี้ย นั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ เคสนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเฟิร์นในการทำคลิปต่อไป ต่อต่อไปนะ ส่วนวันนี้เฟิร์นก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ